บทที่ สองร้อยเก้าสิบ การแก้แค้นของนิ่งมานแมน ผู้อาวุโสทักษะของคุณลึกซึ้งเราไม่คู่ควรกับคุณเรายอมแพ้แล้ว เวนเจียนเตาปรับอารมณ์ของเขาและเข้ามาต่อหน้าสุยุนก้มลงต่ำ สิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้คือการถ่วงเวลาให้มากที่สุด ท้ายที่สุดนิกายดาบทะเลทรายก็อยู่ไกลจากวังหิมะสวรรค์ แม้ว่าเขาจะเดินหน้าด้วยความเร็วเต็มที่ แต่ก็ยังต้องใช้เวลา สิบห้า นาที สิบห้า นาทีนั้นช่างแสนไกล ผู้เฒ่าคนอื่นๆก็เป็นคนฉลาดเช่นกันเมื่อพวกเขาเห็นท่าทีของผู้นำนิกาย พวกเขาก็จับมือกันและถ่อมตัวลงเช่นกัน ฉันขอโทษจริงๆเรามาที่นี่เพื่อช่วยและไม่ได้แจ้งนิกายของคุณล่วงหน้า ส่งผลให้เกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่ ฉันขอโทษจริงๆทั้งหมดนี้เป็นความผิดของเรา ผู้เฒ่าเฉียนมูผู้ถูกแม้ว่าเราจะช่วยเหลือด้วยความเมตตา แต่เราก็ยังต้องถูกลงโทษที่ทำผิด เราไม่มีข้อตำหนิ มันเป็นความผิดของเราที่ใจร้อนเกินไป เราไม่หวังว่าจะได้รับการอภัยจากคุณ มันเป็นความผิดของเราทั้งหมดฉันเสียใจ ผู้เฒ่าเหล่านี้มีความสามารถในการทำตามคิว พวกเขาทั้งหมดเป็นราชาและไม่แข็งแกร่งนัก แต่ความสามารถในการหลบเลี่ยงความรับผิดชอบของพวกเขานั้นสมบูรณ์แบบ ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำพวกเขาสามารถปัดเป่าความผิดของตนเองได้ แต่พวกเขาตำหนิมันใน Heavenly Snow Palace ไบเอาเซียนอดไม่ได้ที่จะสาปแช่งภายใน จากสิ่งที่คุณพูดนี้ยังไม่ถูกต้อง นิกายดาบทะเลทรายอยู่ในภาคตะวันออก อย่างไรก็ตามมันคือนิกายที่ทัดเทียมกับพวกเขา การทำเช่นนี้ไร้ยางอายอย่างยิ่ง ทำให้บางคนรู้สึกคลื่นไส้ เมื่อเห็นไบเอาเซียนด่าเขานิ่งมานแมนก็ไม่สามารถช่วยได้เธอไม่ได้โกรธเพราะคนเหล่านี้แต่เพราะชายชราเหล่านี้รังแกไบเอาเซียน ใครคือไบเอาเซียนสำหรับเธอ เธอเป็นภรรยาของนายของเธอแม้ว่าเธอจะไม่ใช่ตอนนี้แต่วันหนึ่งเธอจะถูกเจ้านายของเธอจับตัวไปและเธอจะกลายเป็นภรรยาของนายของเธอ ตอนนี้ภรรยาในอนาคตของเจ้านายของเธอโกรธ ในฐานะลูกศิษย์ของเธอเธอจะไม่พูดอะไรได้อย่างไร เฮ้พวกเฒ่าแก่เหม็นเห็นได้ชัดว่าเป็นความผิดของคุณ แต่คุณอยากจะโทษคนอื่นฉันไม่เคยเห็นคนไร้ยางอายเช่นนี้ คุณยังมีศักดิ์ศรีที่จะยืนอยู่ตรงนี้ ถ้าฉันเป็นคุณฉันจะฆ่าตัวตายไปนานแล้วเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียทรัพยากรของนิกาย เสียงของนิ่งมานแมนก็ดังขึ้นในจัตุรัส เสียงของเธอดังมากจนดังก้องอยู่ในหูของทุกคน เมื่อสาวกคนอื่นๆของ Heavenly Snow Palace ได้ยินเรื่องนี้พวกเขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาดังๆ แม้แต่ผู้อาวุโสของ Heavenly Snow Palace ก็หัวเราะไม่ได้ในความคิดของพวกเขาจักรพรรดิไม่ยิ้มพวกเขาเคยเห็นอะไรแบบนั้นเมื่อไหร่ อย่างไรก็ตามพูดตามตรงคำพูดเหล่านี้ยังคงเป็นอันตรายถึงชีวิต เมื่อสมาชิกของนิกายดาบทะเลทรายได้ยินคำเหล่านี้ พวกเขาโกรธมากจนหน้าแดงพวกเขาต้องการรีบเร่งและโต้เถียง แต่พวกเขากลับรั้งไว้เพราะพลังของซูหยุน แม้ว่าพวกเขาจะแพ้พวกเขาก็ยังมีความภาคภูมิใจไม่เป็นไรถ้าซูหยุนพูดอย่างนั้น แต่ตอนนี้พวกเขาต้องก้มหน้าลง อย่างไรก็ตามเด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้ได้ไปถึงอาณาจักรแห่งความทุกข์ยากอย่างมากที่สุดแล้ว ในสายตาของพวกเขาเธอเป็นเหมือนมด เออคำพูดที่เฉียบแหลมของเด็กผู้หญิงคนนี้ทำให้เรารู้สึกละอายใจมาก ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นศิษย์ของผู้เชี่ยวชาญคนไหน ดังนั้นเราสามารถแสดงความเคารพต่อเธอได้ เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้เหวินเจี้ยนต้าวอก็โกรธมากจนหน้าอกของเขากำลังจะระเบิด อย่างไรก็ตามเขาระงับความโกรธของเขาและไม่ลุกเป็นไฟ ถ้าเขาจะคำนวณกับบุคคลที่ไม่รู้จัก มันจะทำลายชื่อเสียงของเขา อย่างไรก็ตามเจ้านายของเขาแตกต่างออกไป ดังคำกล่าวที่ว่าการเลี้ยงนักเรียนที่ขาดการศึกษาเป็นความผิดของอาจารย์ ความผิดของศิษย์ก็เป็นความผิดของอาจารย์เช่นกัน ทึ่งกับเจ้าปลาเน่าและกุ้งเหม็นเจ้าไม่สมควรที่จะรู้ชื่อเจ้านายของข้า คำพูดของนิ่งมานแมนเป็นความจริงพวกมันเป็นเพียงมดกลุ่มหนึ่งที่จุดสูงสุดของอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิ ถ้าไม่ใช่เพราะการแก้แค้นของซิสเตอร์ไป เธอคงไม่ยุ่งกับพวกเขา สำหรับเจ้านายของเธอพวกเขามีคุณสมบัติน้อยกว่าด้วยซ้ำ และคำพูดเหล่านี้ทำให้เวนเจียนเตาหน้ากระตุกร่างกายของเขาสั่นและเขาเกือบจะเป็นลมด้วยความโกรธ เขามีสิทธิ์อะไร หัวหน้านิกายของสำนักดาบทะเลทรายณจุดสูงสุดของอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิเขาอยู่ในความดูแลของสาวก Desert Sword Sect นับหมื่นและสามารถกล่าวได้ว่าเป็นผู้ปกครองของภูมิภาคตะวันออกทั้งหมด และหญิงสาวผู้นี้ซึ่งไม่รู้จักความใหญ่โตของชั้นฟ้าและแผ่นดินจริงๆแล้วบอกว่าเขาไม่สมควรที่จะรู้จักชื่อเจ้านายของเธอ นี่เป็นการตบหน้าอย่างโจ่งแจ้งแม้แต่ตอนที่ซูหยุนส่งเขาให้บิน เขาก็ยังไม่โกรธเหมือนตอนนี้ ซูหยุนเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียง เขาพ่ายแพ้เพราะการฝึกฝนของเขาไม่สูง การสูญเสียรุ่นพี่ก็ไม่ถือว่าน่าละอาย แต่ตอนนี้ถูกเด็กหญิงตัวเล็กๆอับอายขายหน้าอย่างเร่งด่วนเขาไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้อีกต่อไป ความโกรธความเกลียดชังการระเบิด อารมณ์ทุกรูปแบบระเบิดขึ้นพร้อมๆกันและเติมเต็มจิตใจของเขา อย่างไรก็ตามในขณะนี้ต่อหน้าทุกคนจาก Heavenly Snow Palace เขาอายเกินกว่าจะแสดงความโกรธเพราะซูหยุนยังคงเฝ้าดูจากข้างสนาม ศิษย์ในนิกายของเจ้าล้วนแต่หยิ่งทะนงและไม่สุภาพอย่างนั้นหรือ เวนเจียนเตาคิดว่าในที่สุดเขาก็พบเหตุผลที่จะตอบโต้และพูดกับสุยุน แม้ว่าพวกเขาจะเสียเปรียบแต่เป็นการดีที่สุดที่จะยั่วยุผู้คนในวังหิมะสวรรค์ด้วยคำพูด ตราบใดที่เขาสามารถเยาะเย้ยวังหิมะสวรรค์ได้ เขาจะไม่ยอมปล่อยโอกาสใดๆไปไม่ว่าในกรณีใดผู้อาวุโสสูงสุดของพวกเขาจะมาถึงในไม่ช้า เมื่อผู้เฒ่าผู้เฒ่าอยู่ที่นี่ก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องขอความเมตตา หัวหน้านิกายคุณเข้าใจผิดแล้วเธอไม่ใช่ลูกศิษย์ของนิกายของเรา เธอเป็นแขกผู้มีเกียรติของนิกายของเรา น้ำเสียงของซูหยุนจริงจังมากใครๆก็นึกภาพได้ว่าหนิงหอม่านหมานั้นมีความสำคัญในหัวใจของเธอเพียงใด เหวินเจี้ยนเต่ารู้สึกงงงวยด้วยระดับการบ่มเพาะในปัจจุบันของซูหยุน ไม่ควรมีคนมากมายที่เธอคิดว่าเป็นแขกผู้มีเกียรติ นอกจากนี้ยังมีคำเยินยอในน้ำเสียงของเธอ นี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจมาก เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันแน่ หลังจากที่มองเข้าไปใกล้ๆเขาก็ตระหนักว่าเขาไม่สามารถมองผ่านการฝึกฝนของเด็กหญิงตัวน้อยคนนี้ได้ มีเพียงจักรพรรดิเท่านั้นที่ทำให้เขาไม่สามารถมองผ่านการเพาะปลูกของเธอได้ หรือจักรพรรดิครึ่งก้าว ตัวอย่างเช่นซูหยุนมีโอกาสมากที่จะอยู่ในอาณาจักรจักรพรรดิครึ่งขั้น อย่างไรก็ตามเขาไม่เชื่อว่าเด็กหญิงตัวน้อยคนนี้อยู่ในอาณาจักรจักรพรรดิครึ่งขั้น เขาจะไม่เชื่อแม้ว่าเขาจะถูกทุบตีจนตาย เขาฝึกฝนมาหลายร้อยปีและอยู่ที่จุดสูงสุดของอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิเท่านั้น เป็นไปไม่ได้ที่เด็กหญิงตัวเล็กๆจะแซงหน้าเขาโดยตรง ดังนั้นในใจของเขาผู้หญิงคนนี้ต้องนำสมบัติบางอย่างมาซ่อนออร่าของเธอ เหตุผลที่ซูหยุนเคารพเธอมากอาจเป็นเพราะเจ้านายของเธอ อาจจะเป็นเขา ในขณะนี้เวนเจียนเตาค้นพบว่ามีชายในชุดคลุมสีดำปรากฏตัวทางด้านซ้ายของซูหยุนมันสะดุดตามาก เหตุผลที่เขาไม่สังเกตเห็นเขาก่อนหน้านี้ก็เพราะเขาเพิ่งมาถึง นอกจากนี้ผู้หญิงคนนั้นยังยิ้มและพยักหน้าให้เขา ผู้ชายคนนี้จะต้องเป็นเจ้านายของผู้หญิง นี่ฉันมองไม่เห็นออร่าของเขาด้วยซ้ำเวนเจียตาตกตะลึง บทที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เจี้ยนเวนเชียนปรากฏตัว คุณเป็นเจ้านายของเธอเหรอ เวนเจียนเตาไม่ได้เปิดเผยความไม่พอใจใดๆกลับยกมือไหว้ถาม ตอนนี้พวกเขาเป็นเพียงกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่พ่ายแพ้ เมื่อเผชิญหน้ากับอำนาจของ Heavenly Snow Palace พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องก้มศีรษะที่หยิ่งผยองลงชั่วคราว แม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าชายผู้นี้ไม่ใช่สมาชิกของตำหนักหิมะสวรรค์ พวกเขาไม่ได้ละเลยเขาแม้แต่น้อย เหตุใดเขาจึงรู้ว่าชายผู้นี้ไม่ใช่สมาชิกของตำหนักหิมะสวรรค์ มันง่ายมากนี่เป็นเพราะว่า Heavenly Snow Palace ไม่เคยเรียกสาวกชาย หญิง เจ้านายของฉันไม่ใช่คนที่คุณสามารถคุยด้วยได้ตามต้องการ ก่อนที่เย่ฉางจะพูดอะไรนิ่งมานแมนก็กระโดดออกมาและพูดด้วยสายตาที่สังหารในดวงตาของเธอ ไม่เพียงเท่านั้นผู้อาวุโสหลายคนของ Heavenly Snow Palace ระเบิดด้วยรัศมีอันทรงพลังที่รวมตัวกันที่จุดคงที่และกดลงบนร่างกายของพวกเขาโดยตรง แต่แต่เสียงกระดูกกระทบกันสามารถได้ยินได้ทุกที่ ผู้อาวุโสของสำนักดาบทะเลทรายต้องการต่อต้าน แต่ออร่านั้นทรงพลังมากจนพวกเขาไม่สามารถยืนขึ้นได้ พวกเขาคุกเข่าลงบนพื้น ในเวลาเพียงครู่เดียว ผู้คนหลายร้อยคนคุกเข่าลง นี้เหล่าสาวกและผู้อาวุโสต่างตกตะลึง พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าคำพูดเล็กน้อยของผู้นำนิกายของพวกเขาจะทำให้ระดับบนของ Heavenly Snow Palace ไม่พอใจและทำให้พวกเขาคุกเข่าลงบนพื้น นี่เป็นความอัปยศที่โจ่งแจ้ง สถานะของพวกเขามีเกียรติอย่างยิ่งและพวกเขาเป็นบุตรบุญธรรมของสวรรค์อย่างแท้จริง ตอนนี้พวกเขากำลังถูกดูหมิ่นโดยพวกเขา นี่เป็นการเหยียบย่ำบุคลิกของพวกเขา ผู้เฒ่าหลายคนต้องการต่อต้านและหมุนเวียนมาในร่างกายอย่างต่อเนื่องเพื่อพยายามฝ่าโซ่ตรวนเหล่านี้ อย่างไรก็ตามไม่ว่าพวกเขาจะพยายามมากแค่ไหน พวกเขาก็ไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองจากมันได้ สาวกคนอื่นๆพบว่าสิ่งนี้เหลือทนมากขึ้นพวกเขาล้มลงกับพื้นทันทีราวกับว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะลดความเสียหายที่เกิดจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ตอนนี้มีเพียงเหวินเจี้ยนเต่าเท่านั้นที่ถูกทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ ใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยความวิตกกังวล เขาต่อต้านพลังนี้อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามพลังนี้ทรงพลังเป็นพิเศษเขาไม่คู่ควรกับมันจริงๆ คุณต้องการให้ฉันคุกเข่า ฝันไปเถอะ เหวินเจี้ยนเต่าคำรามในช่วงเวลาสำคัญพลังอันทรงพลังก็ปะทุขึ้นในทันใด จากนั้นร่างกายของเขาก็ค่อยๆเหยียดตรงราวกับว่าเขากำลังจะลุกขึ้นในอีกสักครู่ แต่เห็นได้ชัดว่าภายใต้การควบคุมของนิ่งมานแมนเขาไม่มีโอกาสนี้ แม้กระทั่งตอนนี้หนิงมานอหอมั่นเป็นคนทำมันโดยตั้งใจ มันคือการันตีที่หัวใจของเขามีความหวังแล้วก็สิ้นหวังนี่เป็นการโจมตีที่แม่นยำ เห็นได้ชัดว่านิ่งมานแมนเข้าใจตรรกะเบื้องหลังสิ่งนี้ เย่ฉางเอ๋อไม่แม้แต่จะชำเลืองมองทั้งหมดนี้ เขาไม่สนใจตัวละครที่เหมือนมดเหล่านี้ ปัง หลังจากการระเบิดเหวินเจี้ยนเต่าคุกเข่าลงบนพื้นและมีเสียงระเบิด มันทำลายอิฐสีเขียวด้านล่างโดยตรง นี่คือพลาซ่าของ Heavenly Snow Palace เป็นสถานที่ที่พวกเขามักจะพูดคุยถึงเต๋า ใครๆก็นึกภาพออกว่าพลังนี้มีพลังมากเพียงใดที่สามารถทุบอิฐสีเขียวได้ด้วยเข่าของเขา หลังจากได้รับการดูหมิ่นเช่นนี้ เหวินเจี้ยนเต๋าก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาไม่เลือกที่จะลงมือทำอีกต่อไป แต่เขาจ้องไปที่เย่ฉางและผู้คนจาก Heavenly Snow Palace ด้วยดวงตาที่แดงก่ำในขณะที่เขาพูดอย่างชั่วร้าย ฉันจะชดใช้การดูถูกที่คุณส่งถึงฉันสิบเท่าในอนาคตอันใกล้นี้ เดิมทีฉันต้องการปราบ Heavenly Snow Palace ของคุณแต่เนื่องจากเป็นกรณีนี้สถานที่นี้จะกลายเป็นนรกในภายหลัง หลังจากนั้นเขาก็หัวเราะออกมาดังๆ เสียงหัวเราะของเขาดังมากและหยิ่ง สาวกคนอื่นทนไม่ไหวอีกต่อไปและเริ่มสาปแช่งด้วยความโกรธ ให้ตายของคุณเจียนเหวินเทียนไม่ใช่หรือ ผายลมเก่านั้นคุณคิดว่าจะไม่มีใครรู้ว่าคุณแอบส่งเสียงไปหาเขาเหรอ ซูหยุนยิ้มขณะที่เธอพูด มันค่อนข้างเป็นเรื่องบังเอิญย้อนกลับไปในตอนนั้นเจี้ยนเวนเชียนได้มีส่วนร่วมในการล้อมรอบเธอตอนนี้ความแข็งแกร่งของเธอน่าจะอยู่ในระดับของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เพียงครึ่งก้าว ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงลำบากใจไม่น้อย อย่างไรก็ตามแม้แต่เจียนเหวินเทียนสิบคนก็ไม่คู่ควรกับเธอในตอนนี้ นี่ไม่ใช่การพูดเกินจริงความแตกต่างระหว่างจักรพรรดิกับจักรพรรดิครึ่งก้าวนั้นห่างกันเพียงครึ่งก้าว อย่างไรก็ตามช่องว่างระหว่างพวกเขาเป็นเหมือนช่องว่าง บางคนจะไม่สามารถทะลวงเข้าสู่อาณาจักรจักรพรรดิได้อย่างแท้จริงแม้จะผ่านไปหลายพันปีก็ตาม ถ้าไม่ใช่เพราะความช่วยเหลือของผู้อาวุโสเย่ในครั้งนี้ เธอคงไม่สามารถบุกเข้าไปในอาณาจักรจักรพรรดิได้ และแม้แต่ชีวิตของพวกเขาก็ตกอยู่ในอันตราย และทั้งหมดนี้เป็นไปได้โดยผู้อาวุโสเย่ เขาไม่ได้ลืมมัน และความเข้าใจนี้เมื่อมันสะท้อนอยู่ในสายตาของเวนเจียนเตาก็ทำให้เกิดพายุใหญ่ขึ้นเขาชัดเจนมากว่าการจ้องมองนี้เป็นอย่างไร ย้อนกลับไปเมื่อเขามองไปที่เจี้ยนเวนเชียนการจ้องมองนี้เต็มไปด้วยความเคารพและความกตัญญู ถ้าไม่ใช่เพราะเขาที่ช่วยชีวิตเขาในซากปรักหักพังโบราณในตอนนั้น เขาคงจะล้มตายไปนานแล้ว และเขาจะไม่ได้เป็นผู้นำนิกายของสำนักดาบทะเลทราย การค้นพบนี้ทำให้เส้นผมของเขายืนปลาย เป็นไปได้ไหมว่าขอบเขตการบ่มเพาะของชายลึกลับผู้นี้สูงกว่าของซูหยุนอีก ถ้าเขาอยู่เหนืออาณาจักรจักรพรรดิครึ่งขั้น เขาจะเป็นจักรพรรดิที่แท้จริง เมื่อคิดถึงจุดนี้หัวใจของเวนเจียนเตาก็เต้นแรงอย่างแรงอาณาจักรจักรพรรดิครึ่งก้าวก็น่ากลัวพออยู่แล้ว จักรพรรดิจะน่ากลัวขนาดไหน ลมหายใจเดียวอาจทำให้เขากลายเป็นเถ้าถ่าน ย้อนกลับไปเมื่อเจี้ยนเวนเชียนโจมตีเขาโชคดีที่เห็นเจียงไห่รอด้วยความโกรธน้ำพุ่งออกมาสิบล้านฟุตและแม้กระทั่งตอนนี้ เขายังจำมันได้ชัดเจน ไม่ เขาไม่ได้อยู่ที่อาณาจักรจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน อาณาจักรจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นั้นไม่ง่ายนักที่จะก้าวไปสู่ มิฉะนั้นผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาจะไม่ติดอยู่ในระดับนี้มานานกว่าพันปี เมื่อเห็นการจ้องมองที่ดูถูกของสุยุนเวนเจียนเตาก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง พวกคุณไม่ต้องออกอากาศอีกต่อไป เมื่อผู้อาวุโสของเรามาถึงพวกเจ้าทุกคนจะต้องตาย ตอนนี้เขาไม่สนใจอะไรแล้วไม่ว่าในกรณีใดเขาได้มาถึงขั้นนี้แล้วและได้เสแสร้งว่าเป็นมิตรแล้ว ผู้อาวุโสใหญ่จะมาถึงในไม่ช้าเมื่อถึงเวลานั้นก็เป็นเวลาที่พวกเขาจะต้องตาย ขณะที่เขากำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทันใดนั้นก็มีเสียงตะโกนดังมาจากสวรรค์และโลกเวนเจียนเตาเปิดเผยรูปลักษณ์ของความสุขนี่คือเสียงของเจี้ยนเวนเชียน ซูหยุนฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะยังมีชีวิตอยู่ คุณโชคดีจริงดีจริง เจ้าสามารถรอดออกมาจากหน้าผาสูงพันฟุตได้จริงๆ ทุกคนเห็นเพียงแสงแอร์วับวาบบนท้องฟ้าและร่อนลงสู่จัตุรัสอย่างมั่นคง เขาเป็นชายชราผมและเคราของเขาเป็นสีขาวอย่างสมบูรณ์ พระหัตถ์ของพระองค์ถูกวางไว้ที่ด้านหลัง และเสื้อคลุมบนตัวของเขาก็กระพือปีกทั้งๆที่ไม่มีลมบุคคลทั้งหมดของเขาเปล่งรัศมีที่คมชัด ออร่านี้เต็มไปด้วยอารมณ์ที่กดขี่ข่มเหง มันพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยตรงทำให้ท้องฟ้าและโลกเปลี่ยนสีและความว่างเปล่าสั่นสะท้าน ในขณะนี้ดาบยาวของสาวกที่อยู่รอบๆล้วนชี้ไปทางเจี้ยนเวนเชียนได้ยินเสียงจักจั่นแผ่วเบาราวกับกำลังสักการะพระราชา สวรรค์ไม่ได้พาฉันเข้าไปโดยบอกว่า Heavenly Snow Palace ของฉันกำลังเผชิญกับภัยพิบัติพวกเขาต้องการให้ฉันลงมาเผชิญภัยพิบัติในเวลาเดียวกันพวกเขาต้องการสอนบทเรียนแก่ผู้คนเหล่านั้นจากโลกใบเล็ก รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของซูหยุน ดูเหมือนว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนที่ดีที่ไม่ได้เจอกันนานหลายปี ด้วยการเพาะปลูกในปัจจุบันของเธอ เธอไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับเจี้ยนเวนเชียนอีกต่อไปกล่าวอีกนัยหนึ่งพวกเขาทั้งสองไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเลย เอ๊ะ เจี้ยนเวนเชียนตกตะลึงเล็กน้อยเขาค้นพบว่าซูหยุนแตกต่างไปจากนี้สำหรับสิ่งที่แตกต่างออกไปดูเหมือนเขาจะยกนิ้วให้ไม่ได้ ในอดีตแม้ว่าฐานการเพาะปลูกของซูหยุนจะทรงพลังมาก แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้เขารู้สึกว่ามันลึกลับ แต่ในเวลานี้เขารู้สึกคร่ามัวที่บดบังการมองเห็นของเขา การค้นพบนี้ทำให้เขาตกใจอย่างมาก เป็นไปได้ไหมที่ซูหยุนบุกทะลวงสู่อาณาจักรจักรพรรดิ บทที่ สองร้อยเก้าสิบสอง อะไรนะ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าของพวกเขาหลงทางจริงๆ มันเป็นไปไม่ได้ เจี้ยนเวนเชียนปฏิเสธความคิดทันทีไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเขาว่าการเป็นจักรพรรดินั้นยากเพียงใด นี่ไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำได้โดยอาศัยการสะสมของฐานการเพาะปลูกของตัวเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเข้าใจและความเข้าใจในดาวอย่างลึกซึ้ง นี่ไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำได้ในเวลาอันสั้น ก่อนซากปรักหักพังอาณาจักรของเขานั้นสูงกว่าของซูหยุนเสียอีก ตอนนี้เขายังไม่ทะลุทะลวงไม่จำเป็นต้องพูดถึงซูหยุน อย่างไรก็ตามออร่าของเธอก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เธอคงบังเอิญไปเจอที่หน้าผาสูงพันฟุต ซึ่งทำให้เธอเพิ่มขอบเขตของเธอได้ เธอไม่ควรอยู่ห่างไกลจากการเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เพียงครึ่งก้าว ตราบใดที่เธอไม่ใช่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ก็ไม่เป็นไรด้วยอาณาจักรปัจจุบันของเขาแม้แต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เพียงครึ่งก้าวก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากเขาได้ ตอนนี้ออร่าของ Desert Sword Sect เป็นเหมือนดวงอาทิตย์บนท้องฟ้า ในภูมิภาคตะวันออกทั้งหมดนอกเหนือจาก Heavenly Snow Palace พวกเขายอมรับทุกคนเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาแล้ว ตราบใดที่พวกเขาพิชิต Heavenly Snow Palace นิกาย Desert Sword Sect จะสามารถครองพื้นที่ทางตะวันออกได้ ไม่มีใครหยุดพวกเขาได้ เจียนเวนเชียนมองไปที่ซูหยุนตอนนี้คนที่รับมือยากที่สุดคือซูหยุน น่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเวนเจียนเตาจึงเรียกเขามาที่นี่สำหรับเย่ฉางและคนอื่นๆเขาไม่สามารถแม้แต่จะมองดูพวกเขาได้ พวกมันเป็นเพียงมดที่ไม่มีการฝึกฝนใดๆ แม้ว่าจะค่อนข้างแปลกที่ผู้ชายจะปรากฏตัวใน Heavenly Snow Palace เนื่องจากเขาไม่ได้เป็นภัยคุกคามใดๆเขาก็ไม่สนใจ ผู้เฒ่าซูหยุนเราไม่ได้พบกันมาร้อยปีแล้วฉันสงสัยว่าการเพาะปลูกและศิลปะดาวของคุณก้าวหน้าไปอย่างไรทำไมเราไม่ใช้โอกาสนี้เพื่ออภิปรายดาว เจียนเวนเชียนพูดด้วยท่าทางที่ค่อนข้างกล้าหาญ เมื่อมองดูรอยยิ้มระหว่างพวกเขาทั้งสอง คนที่ไม่รู้มากกว่าจะคิดว่าพวกเขากำลังคุยเรื่องดาวอยู่จริงๆ อย่างไรก็ตามผู้ที่รู้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจว่าการต่อสู้ครั้งนี้กำหนดชีวิตและความตายของ Desert Sword Sect ที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเจียนเวนเชียนพ่ายแพ้นิกายดาบทะเลทรายผู้ยิ่งใหญ่ก็จะจบลงด้วยสภาพที่น่าสังเวช หากซูหยุนแห่งวังหิมะพ่ายแพ้วังหิมะสวรรค์ก็จะไม่ดำรงอยู่ ผู้คนของนิกายดาบทะเลทรายผู้ยิ่งใหญ่ไม่คิดว่าวังหิมะสวรรค์จะสามารถเอาชนะได้ อันที่จริงพวกเขาได้คาดการณ์ไว้แล้วว่าหลังจากที่ Heavenly Snow Palace แพ้พวกเขาจะคุกเข่าขอความเมตตา อย่างไรก็ตามสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือการต่อสู้ครั้งนี้สิ้นสุดลงแล้ว จากช่วงเวลาที่พวกเขาก้าวเข้าสู่ Heavenly Snow Palace ผลลัพธ์ก็ถูกตัดสินแล้ว สำนักดาบทะเลทรายกำลังจะพ่ายแพ้อย่างยับเยิน ในพลาซ่า การแสดงออกของผู้คนจากทั้งสองค่ายแตกต่างกันทั้งหมด เมื่อมองไปที่คนสองคนที่กำลังต่อสู้อยู่ในพลาซ่า การแสดงออกของ Heavenly Snow Palace นั้นสงบโดยไม่มีอาการตื่นตระหนกแม้แต่น้อย พวกเขายังตั้งตารอว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเจียนเวนเชียนผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าจากสำนัก Desert Sword Sect พ่ายแพ้ ในอีกด้านหนึ่งนิกายดาบทะเลทรายมองดูวังหิมะสวรรค์อย่างยั่วยุ ราวกับว่าพวกเขาได้เห็นวังหิมะสวรรค์คุกเข่าอยู่บนพื้นแล้ว ร้องไห้และขอความเมตตา ซูหยุนไม่คู่ควรกับผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาเลย เหตุผลที่เธอยังคงต่อสู้เพื่อทำลายขวัญกำลังใจของ Heavenly Snow Palace และทำให้พวกเขาสิ้นหวังอย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับศิษย์คนอื่นๆความคิดของเหวินเจียเต๋าแตกต่างกัน เขาไม่ได้มองที่เกิดเหตุทันทีแต่เขาแอบสังเกตผู้คนใน Heavenly Snow Palace ด้วยเหตุผลบางอย่างเขารู้สึกไม่สบายใจเขาไม่รู้ว่าความรู้สึกไม่สบายใจนี้มาจากไหน แต่ความรู้สึกไม่สบายใจนี้ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวใจของเขา เกิดอะไรขึ้น ทำไมผู้คนจาก Snow Heavenly Palace ถึงสงบ หากว่ากันว่ารูปลักษณ์ของซูหยุนทำให้พวกเขามั่นใจ นี่ก็เข้าใจได้อย่างไรก็ตามด้วยการปรากฏตัวของผู้อาวุโสความมั่นใจนี้น่าจะถูกทำลายลง เขายังคงให้ความสนใจกับฝูงชนต่อไป ผู้อาวุโสซูหยุนได้โปรด เมื่อมองไปที่ร่างของผู้อาวุโสซูหยุนเจี้ยนเวนเชียนก็ป้องมือของเขา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าความแข็งแกร่งของซูหยุนพัฒนาขึ้นเพียงใดแต่ท่าทีที่สงบของเธอทำให้เขาชื่นชมเธอ แม้แต่ตอนนี้การแสดงออกของเธอก็ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ไหมว่าเธอมี trump card จริงๆฮึมเป็นไปไม่ได้เธอไม่คู่ควรกับเขาเมื่อร้อยปีก่อนและเขาก็ยังไม่ถึงอีกร้อยปีต่อมานอกจากนี้เขายังได้รับเทคนิคดาบดาวในซากปรักหักพังซึ่งสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาได้อย่างมาก แล้วถ้าซูหยุนกลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เพียงครึ่งก้าวละสุดท้ายเธอก็ยังแพ้เขาอยู่ดีจากนั้นนิ้วของเขาเหมือนมีดและเสียงดาบก็ดังขึ้นรัศมีของเขาแผ่ออกไปอย่างกระทันหันทำให้ท้องฟ้าและดินเปลี่ยนสีและความว่างเปล่าก็สั่นสะท้าน นี่คือเคล็ดวิชาลับที่เขาได้รับจากซากปรักหักพังเคล็ดวิชาดาบแห่งความว่างเปล่าหลังจากขัดเกลาสำเร็จแล้วเขาสามารถตัดผ่านความว่างเปล่าได้ โปรดซูหยุนไม่ได้พูดอะไรอีกเธอป้องมือของเธอและแสดงเทคนิคไอฮาร์ด ทันทีที่เธอปลดปล่อยพลังงานอากาศเย็นเยียบอยเย็นเยือกก็พัดออกไปทุกทิศทุกทางทุกคนสัมผัสได้ถึงอากาศที่เย็นเยือกนี้และพวกเขารู้สึกเหมือนอยู่ในห้องใต้ดินน้ำแข็ง คนที่สัมผัสได้มากที่สุดคือเจียนเหวินเทียนเขาอยู่ใกล้ซูหยุนมากที่สุดดังนั้นเขาจึงต้องแบกรับอากาศที่เย็นจัดเป็นส่วนใหญ่ นี้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจพลังปราณน้ำแข็งนี้สามารถชะลอการไหลเวียนของแก่นแท้ที่แท้จริงของเขาได้หนึ่งต้องรู้ว่าฐานการเพาะปลูกของเขาได้รับอารมณ์ซ้ำแล้วซ้ำอีกก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้นเขาก็เสียเปรียบเล็กน้อยอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามเขาไม่สนใจเขาอยู่ห่างจากการเป็นจักรพรรดิที่แท้จริงเพียงครึ่งก้าวและซูหยุนก็ไม่มีอะไรในสายตาของเขา ขณะที่เขาพูดเขาได้หมุนเวียนแก่นแท้ที่แท้จริงของเขาอย่างรวดเร็วและพลังงานจิตวิญญาณในโลกก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วดาบแห่งสวรรค์และโลกค่อยๆควบแน่นต่อหน้าเขาและพุ่งเข้าหาซูหยุน การโจมตีครั้งนี้มีพลังทำลายล้างและความว่างเปล่าก็สั่นสะท้านราวกับว่ามันกำลังจะแตกสลาย ผู้คนของสำนักดาบทะเลทรายอยู่บนขอบที่นั่งแล้วเมื่อพวกเขาเห็นการโจมตีที่รุนแรงเช่นนี้ การฝึกฝนของผู้เฒ่าผู้เฒ่านั้นทรงพลังจริงๆเขาสามารถทำให้ความว่างเปล่าสั่นสะเทือนได้เขาคงอยู่ไม่ไกลจากการเป็นจักรพรรดิที่แท้จริงถูกเตองอพี่ใหญ่ของเราแข็งแกร่งที่สุดแค่ซูหยุนไม่คู่ควรกับผู้อาวุโสของเราการสิ้นสุดของ Heavenly Snow Palace ได้รับการตัดสินแล้วไม่มีใครหลีกเลี่ยงที่จะยอมจำนนต่อมือของสำนักดาบทะเลทรายผู้ยิ่งใหญ่ได้ในขณะนี้ภาคตะวันออกทั้งหมดเป็นของเรานิกายดาบทะเลทรายนั้นแข็งแกร่งผู้อาวุโสคนแรกนั้นแข็งแกร่งทุกคนพูดคุยกันอย่างสนุกสนานราวกับว่าพวกเขาได้เห็นความพ่ายแพ้ของผู้อาวุโสซูหยุนแล้ว พวกเขาเห็นวังหิมะสวรรค์ยอมจำนนและก้มลงกราบนิกายของพวกเขาครอบงำภาคตะวันออกทั้งหมดไม่ว่าเจตนาดาบของพวกเขาจะชี้ไปที่ใดพวกเขาจะครองโลกณตอนนี้เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีนี้การแสดงออกของซูหยุนก็สงบเธอเพียงแค่โบกมือและการโจมตีที่เย็นเยือกก็ค่อยๆควบแน่นต่อหน้าเธอมันพุ่งตรงไปที่เจตนาของดาบนี้ บูมเกิดการระเบิดขึ้นบนท้องฟ้าและคลื่นกระแทกก็พุ่งออกไปทุกทิศทุกทาง ผู้ฝึกตนที่อ่อนแอกว่าบางคนส่งสมบัติเวทมนต์ของพวกเขาออกไปทันทีเพื่อต่อต้านการโจมตีนี้ ควันและฝุ่นพลุ่งพล่านในเวทีผู้คนในสำนักดาบทะเลทรายต่างเฝ้ามองอย่างกังวลว่าใครจะชนะและใครจะแพ้ นี่เป็นการต่อสู้ครั้งสำคัญและเป็นการสิ้นสุดการครอบงำของพวกเขาเหนือภูมิภาคตะวันออก หากพวกเขาชนะวังหิมะสวรรค์จะถูกทำลายในทันที อย่างไรก็ตามในเวลานี้เมื่อฝุ่นจางลงทุกคนก็ตกตะลึงดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เป็นไปได้อย่างไรผู้อาวุโสสูงสุดที่พวกเขาเรียกว่าอยู่ยงคงกระพันได้สูญเสียไปแล้วจริงๆตอนที่สองร้อยเก้าสิบสามคุณกลายเป็นจักรพรรดิจริงๆเมื่อฝุ่นจางลงทุกคนจากนิกายดาบทะเลทรายก็ตกตะลึง เจี้ยนเวนเชียนนอนอยู่บนพื้นในสภาพที่น่าสงสารเสื้อคลุมของเขาขาดรุ่งริ่งและมีคราบเลือดอยู่ที่มุมปากของเขาผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาแพ้การต่อสู้กับซูหยุนจริงๆ เป็นไปได้อย่างไรคนพวกนี้มีสีหน้าไม่เชื่อต้องรู้ว่าเจี้ยนเวนเชียนเป็นจักรพรรดิครึ่งก้าวแต่เขาก็ยังพ่ายแพ้ การฝึกฝนของซูหยุนจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ผู้อาวุโสของสำนักดาบทะเลทรายผู้ยิ่งใหญ่ไม่สามารถยอมรับความจริงนี้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงตาของเจี้ยนเวนเชียนซึ่งเบิกกว้างมากจนเกือบจะโผล่ออกมาเขาเพิ่งเห็นอะไรในหัวใจของเขาผู้อาวุโสที่ไม่มีใครเทียบได้แม้แต่รอบเดียว ในขณะนี้ความคิดมากมายแอวบเข้ามาในจิตใจของเจี้ยนเวนเชียนหากผู้อาวุโสของพวกเขาไม่สามารถชนะได้ มันจะไม่เป็นเพียงผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นที่จะแพ้ แต่ทั้งนิกายดาบทะเลทรายผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหมด ดังนั้นเขาสามารถชนะการต่อสู้ครั้งนี้เท่านั้น เขาไม่สามารถแพ้ได้ ณ ตอนนี้ ในเวทีเจี้ยนเวนเชียนมองไปที่ความสงบของสุยุนและเขาก็ตกใจอย่างมาก เขาไม่ได้คาดหวังว่าซูหยุนซึ่งเขาไม่เคยเห็นมาหลายร้อยปีจะสามารถยกระดับการฝึกฝนของเธอให้ถึงระดับดังกล่าวได้ มันอยู่เหนือจินตนาการของเขา แต่สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร ในเวลาเพียงไม่กี่ร้อยปีเธอสามารถก้าวไปสู่อาณาจักรจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เพียงครึ่งก้าว ยิ่งกว่านั้นการฝึกฝนของเธอแข็งแกร่งกว่าเขามากกว่าหนึ่งระดับ ในช่วงเวลาขององค์การแลกเปลี่ยนฝ่ามือ เขาค้นพบว่าพลังงานที่ปั่นป่วนอย่างไม่มีใครเทียบได้เข้าสู่ร่างกายของเขาผ่านฝ่ามือและอาละวาดไปทั่วร่างกายของเขา ทำลายการทำงานของร่างกายและอวัยวะภายในของเขา การพ่ายแพ้โดยคู่ต่อสู้คนก่อนของเขา ความรู้สึกนี้หนักหนาอย่างไม่ต้องสงสัย ราวกับค้อนอันหนักอึ้งทุบที่ก้นบึ้งของหัวใจอย่างไร้ความปราณี ผู้อาวุโสรับดาบ ในขณะนี้เจี้ยนเวนเชียนก็ปล่อยเสียงคำรามโกรธเกรี้ยวขัดขวางความคิดของพวกเขา เขาเห็นดาบศักดิ์สิทธิ์เปล่งกระแสแสง teleport จากความว่างเปล่ามันเป็นสมบัติปกป้องนิกายของนิกายดาบทะเลทราย ดาบผ่าสวรรค์ นี่เป็นอาวุธระดับจักรพรรดิที่แท้จริง จักรพรรดิครึ่งก้าวที่ถือมันสามารถปลดปล่อยพลังของจักรพรรดิได้ ไม่มีปัญหาสำหรับเขาที่จะทำร้ายซูหยุนอย่างหนัก นี่คือสิ่งที่ทุกคนใน Desert Sword Sect คิดอย่างไรก็ตามพวกเขามองไปที่การแสดงออกที่สงบของซูหยุน เป็นไปได้ไหมว่าความแข็งแกร่งของเธอถึงระดับของจักรพรรดิแล้ว เธอไม่ได้แสดงอาการตื่นตระหนกแต่อย่างใด ซูหยุนเป็นตัวแทนของวังหิมะสวรรค์ หากเธอแพ้การต่อสู้ครั้งนี้วังหิมะสวรรค์จะถูกทำลายในทันที ไม่มีทางรอดอย่างแน่นอน ซูหยุนฉันไม่ได้คาดหวังว่าความแข็งแกร่งของคุณจะมีศักยภาพและครอบงำได้มากขนาดนี้ หลังจากที่ไม่ได้พบคุณเป็นเวลาร้อยปี ฉันประเมินคุณต่ำไปจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะดาบผ่าสวรรค์ที่นี่ในวันนี้ วังหิมะสวรรค์ของคุณคงหลีกเลี่ยงหายนะนี้ได้อย่างแท้จริง เจี้ยนเวนเชียนผู้ซึ่งถือดาบผ่าสวรรค์อีกครั้ง รู้สึกมั่นใจอย่างยิ่งในทันใดราวกับว่าเขาได้กลายเป็นจักรพรรดิที่ปกครองโลกอย่างแท้จริง ไม่ว่าเธอจะแข็งแกร่งแค่ไหนตราบใดที่เธอยังไม่ได้เป็นจักรพรรดิ เธอก็จะไม่คู่ควรกับเขา สำหรับจักรพรรดิเขาไม่เคยคิดว่าตั้งแต่สมัยโบราณจะมีอัจฉริยะมากมายที่ต้องการเป็นจักรพรรดิ ส่วนใหญ่ตกลงไปในแม่น้ำแห่งกาลเวลาและพื้นที่และกลายเป็นฝุ่น เป็นไปไม่ได้ที่ซูหยุนจะเป็นจักรพรรดิ ดังนั้นผู้ชนะสุดท้ายขององค์การต่อสู้ครั้งนี้ก็คือเขา เจี้ยนเวนเชียนคุณยังคงหยิ่งผยองถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าลอบโจมตีในตอนนั้น เจ้าก็ไม่คู่ควรกับข้าเลย ซูหยุนหัวเราะเยาะย้อนกลับไปในซากปรักหักพังเจี้ยนเวนเชียนไม่เหมาะกับเธออย่างไรก็ตามการลอบโจมตีของเขาทำให้เธอได้รับบาดเจ็บสาหัส ในท้ายที่สุดเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องล้มลงจากหน้าผาสูงพันฟุต เธอยังคงเก็บความแค้นนี้ไว้ในหัวใจของเขา เธอสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อยุติมันในวันนี้พึ่งลงมือซะ เจี้ยนเวนเชียนถือดาบยาวด้วยมือทั้งสองและเทพลังงานทั้งหมดลงในดาบ ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็พุ่งออกมาทำให้เกิดรัศมีที่สามารถทำลายสวรรค์และโลกในขณะที่มันพุ่งเข้าใส่ซูหยุนอย่างไร้ความปราณี การโจมตีครั้งนี้รุนแรงกว่าครั้งก่อนร้อยเท่า แม้แต่ความว่างเปล่าก็ไม่สามารถต้านทานแรงของกลองนี้ได้และเริ่มสั่นสะท้าน ด้วยการสนับสนุนของดาบผ่าสวรรค์ในครั้งนี้ ชัยชนะครั้งสุดท้ายจะเป็นของเราอย่างแน่นอน แน่นอนอยู่แล้วสาวกของ Heavenly Snow Palace จะเป็นคู่ของเราได้อย่างไร นอกจากนี้เรายังมีอาวุธจักรพรรดิ วังหิมะสวรรค์ถูกกำหนดให้อยู่ใต้เท้าของเรา ถูกเตองอ วังหิมะสวรรค์ได้รับพรจากสวรรค์ เป็นนิกายที่มีโชคลาภมากมายไม่มีใครหยุดเราได้ ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่แข็งแกร่ง นิกายดาบทะเลทรายผู้ยิ่งใหญ่ทรงพลัง สาวกของนิกายดาบทะเลทรายผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกถึงเลือดที่เดือดพล่านเมื่อเห็นการโจมตีที่รุนแรงนี้ แล้วถ้าซูหยุนมีอำนาจล่ะ ตราบใดที่เธอยังไม่ได้เป็นจักรพรรดิ เธอก็จะไม่คู่ควรกับผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ ซูหยุนไม่ตื่นตระหนกเมื่อเผชิญกับการโจมตีอันทรงพลังนี้ แต่เธอโบกมือเบาๆและพลังงานทางวิญญาณในอากาศก็พุ่งขึ้นและรวมตัวกันเป็นลูกบอลสีน้ำเงินน้ำแข็งต่อหน้าเธอ ลูกบอลนี้ไม่มีออร่าอันทรงพลังแต่ทุกคนสามารถสัมผัสได้ว่าพลังที่อยู่ภายในนั้นเหมือนกับพลังแห่งสวรรค์ มันทำให้ผู้คนรู้สึกว่าวิญญาณของพวกเขาสั่นเทา ปัง การโจมตีทั้งสองชนกันในทันทีและเปล่งแสงเจิดจ้าที่เต็มท้องฟ้า คลื่นกระแทกที่แผ่ออกมาจากภายในทำให้สาวกที่อ่อนแอบางคนล้มลงกับพื้นอย่างควบคุมไม่ได้และคายเลือดออกมา ในเวลานี้พวกเขารู้สึกว่าจิตใจของพวกเขาวุ่นวายและสูญเสียกำลังในการต่อสู้ เมื่อพวกเขามองไปที่เวทีพวกเขาก็ตกใจอีกครั้งผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาหอบอย่างหนักโดยใช้ดาบในมือของเขาเพื่อรองรับร่างกายของเขาเขาตัวสั่นราวกับว่าเขากำลังจะล้มลงในวินาทีถัดไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาพ่ายแพ้อีกครั้ง หากพวกเขาไม่ได้เห็นด้วยตาของพวกเขาเอง พวกเขาจะไม่มีวันเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ แม้แต่ผู้อาวุโสที่ถืออาวุธจักรพรรดิก็ยังพ่ายแพ้โดยซูหยุน นิกายดาบทะเลทรายถูกกำหนดให้ถึงจุดจบหรือไม่ ไม่มันเป็นไปไม่ได้นี่ไม่ใช่ของจริง เวนเจียนเตาเปล่งเสียงคำรามโกรธในขณะที่เขาจ้องไปที่ร่างทั้งสองอย่างไม่เชื่อ เขาเสียสติไปแล้ว การบ่มเพาะของผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาอยู่ในขอบเขตจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เพียงครึ่งก้าว ตอนนี้เขาได้รับการสนับสนุนจากอาวุธจักรพรรดินี้แล้ว เขาจะยังสามารถเอาชนะซูหยุนได้อย่างไร มันอาจจะเป็น เมื่อเขาคิดถึงความเป็นไปได้นี้ คลื่นแห่งความตกใจก็ผุดขึ้นในหัวใจของเขา ซูหยุนได้กลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ไปแล้ว เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ความยากลำบากในการก้าวไปสู่อาณาจักรจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่สิ่งที่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ ปัจจุบันเขาอยู่ที่จุดสูงสุดของอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิ เขายิ่งชัดเจนมากขึ้นว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เป็นเหมือนการลงโทษจากสวรรค์ที่อยู่ตรงหน้าเขา แต่ภาพตรงหน้าทำให้เขาเชื่อ มีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวที่อนุญาตให้ซูหยุนเอาชนะเจียนเหวินเทียนซึ่งถืออาวุธระดับจักรพรรดิ และนั่นคือสำหรับซูหยุนที่จะแหกโซ่ตรวนของอาณาจักรของเธอและกลายเป็นจักรพรรดิอย่างแท้จริง สาวกคนอื่นๆของ Desert Sword Sect ต่างก็คิดถึงข้อเท็จจริงนี้เช่นกัน ในหมู่พวกเขาคนที่ตกใจที่สุดคือเจี้ยนเหวินเทียน คุณ คุณกลายเป็นจักรพรรดิแล้ว ดวงตาของเจี้ยนเหวินเทียนเกือบจะโผล่ออกมา บทที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ สาวกของนิกายส่งและเหวินเจียนเตาระเบิดด้วยความโกรธ จักรพรรดิท่านเป็นจักรพรรดิ เจี้ยนเหวินเทียนระงับปราณเลือดในร่างกายของเขาและเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ หากเขาพ่ายแพ้ในตอนนี้เขาก็คงไม่สามารถยืนยันความจริงนี้ได้ แต่ตอนนี้ด้วยอาวุธจักรพรรดิดาบผ่าสวรรค์เขายังคงพ่ายแพ้ เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเชื่อว่าซูหยุนได้กลายเป็นจักรพรรดิแล้ว น่าเสียดายที่คุณค้นพบมันสายเกินไป ฉันได้กลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ยิ่งกว่านั้นฉันเพิ่งก้าวไปและเธอก็มาเคาะประตูบ้านฉันแล้ว คุณคิดว่านี่เป็นการจัดเตรียมโดยสวรรค์หรือไม่ ให้ข้ายุติเจ้าเป็นการส่วนตัวยุติความแค้นของคนรุ่นก่อนและในขณะเดียวกันให้สองฝ่ายของเรายุติลงโดยสมบูรณ์ ซูหยุนกล่าวอย่างไม่แสดงออก เธอรู้ว่าวันนี้จะต้องมาถึงแต่เธอไม่คิดว่าจะมาถึงเร็วขนาดนี้ นอกจากนี้เธอเพิ่งเป็นจักรพรรดิเมื่อศัตรูมาเคาะประตูบ้านเธอ ชายชราคิดอย่างสูงในตัวเองและอายุยืนของเขา เดิมทีเธอวางแผนที่จะไปที่สำนักดาบทะเลทรายชั่วระยะเวลาหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจความแค้นนี้ แต่อีกฝ่ายก็ใจร้อนมากจนพวกเขามาเคาะประตูบ้านเธอ นี่ก็ยังดีความแค้นควรได้รับการแก้ไขในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นความแค้นส่วนตัวหรือความแค้นของนิกาย พวกเขาควรได้รับการแก้ไขทั้งหมด การแสดงออกของเจี้ยนเวนเชียนขมขื่นอย่างหาที่เปรียบมิได้ความฝันของเขาในชีวิตนี้คือการเป็นจักรพรรดิ สวรรค์และโลกจะถูกทำลายแต่เขาจะไม่ถูกทำลายเขาจะท่องไปในสวรรค์ อย่างไรก็ตามในเวลานี้ศัตรูเก่าของเขาได้กลายเป็นจักรพรรดิก่อนหน้าเขาแล้ว การระเบิดครั้งใหญ่นี้ทำให้โลกของเขาเต็มไปด้วยความมืด อย่างไรก็ตามเขาไม่เข้าใจเขายังไม่ได้เป็นจักรพรรดิและพรสวรรค์ของซูหยุนก็ใกล้เคียงกับเขา เธอจะกลายเป็นจักรพรรดิก่อนเขาได้อย่างไร อย่างไรก็ตามมันก็สายเกินไปแล้วเมื่อซูหยุนกลายเป็นจักรพรรดิทุกอย่างก็จบลงแล้ว หัวใจของผู้คนจากสำนักดาบทะเลทรายถูกบดขยี้ไปนานแล้ว ตอนแรกเลือดของพวกเขากำลังเดือด แต่ตอนนี้ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความหดหู่ใจและความอ้างว้าง พวกเขาไม่มีความหวังอีกต่อไปความพ่ายแพ้ของพวกเขาถูกกำหนดไว้แล้ว ฮะ ซูหยุนโบกมือขวาของเธอและดาบผ่าสวรรค์หลุดออกจากมือของเจี้ยนเหวินเทียนและตกไปอยู่ในมือของเธอ ท้ายที่สุดแล้วนี่คืออาวุธของจักรพรรดิแอร์และมันก็สามารถช่วยพระราชวังหิมะสวรรค์ได้มากเช่นกัน หลังจากการปรากฏตัวของผู้อาวุโสซูหยุนและชัยชนะของเธอ เหล่าสาวกของ Heavenly Snow Palace ต่างพากันส่งเสียงเชียร์พวกเขาได้เห็นเป็นการส่วนตัวว่า Desert Sword Sect อันยิ่งใหญ่ถูกบดขยี้อย่างไร้ความปราณี สาวกบางคนไม่รู้ว่าซูหยุนเป็นใคร หลังจากถามเหล่าสาวกอาวุโสที่อยู่ข้างๆพวกเขาพวกเขาก็เผยท่าทีภาคภูมิใจ นี่คือผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาได้เอาชนะเจี้ยนเวนเชียนของ Desert Sword Sect ที่ยิ่งใหญ่นี่ไม่ได้หมายความว่าทั่วทั้งภาคตะวันออกวังหิมะสวรรค์ของพวกเขาจะกลายเป็นพลังอันดับหนึ่ง ในอนาคตนิกายดาบทะเลทรายผู้ยิ่งใหญ่จะไม่มีอีกต่อไป นั่นคือวิธีที่มันเป็นฉันไม่สามารถยอมรับสิ่งนี้ได้ ฉันไม่สามารถยอมรับสิ่งนี้ได้ เจี้ยนเวนเชียนคำรามอย่างโกรธเคืองบนท้องฟ้าพลังงานจิตวิญญาณในร่างกายของเขาอยู่ในความสับสนวุ่นวาย อาการบาดเจ็บที่เขาได้ระงับไว้ก่อนหน้านี้ได้ปะทุขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้เส้นเมริเดียนของเขาแตกเป็นเสี่ยงๆเขาเปิดปากของเขาและกระอักเลือดออกมาเต็มปาก ในตอนนั้นฉันเป็นคนบังคับเธอให้ตกหน้าผาสูงพันฟุต ฉันหวังว่าคุณจะสามารถเมตตาและไว้ชีวิต Desert Sword Sect ที่ยิ่งใหญ่ของฉันได้ฉันสามารถจบชีวิตของฉันที่นี่ได้ทันที เจี้ยนเวนเชียนรู้ว่าความพ่ายแพ้เกิดขึ้นแล้ว และเขาไม่มีอำนาจที่จะพลิกสถานการณ์ ถ้าเขาสามารถแลกชีวิตของเขาเพื่อความมั่นคงของนิกายดาบทะเลทรายได้ มันคงเป็นการตายที่คู่ควร ซูหยุนไม่ยอมปล่อยเขาไปตั้งแต่นั้นมาในซากปรักหักพังก็ถูกลิขิตไว้แล้ว ดังนั้นเขาไม่คิดว่าเขาจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ คุณคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม ถ้าผู้ที่แพ้ในวันนี้คือ Heavenly Snow Palace ด้วยบุคลิกของคุณคุณจะปล่อยพวกเราไปไหม คุณไม่จำเป็นต้องปฏิเสธมันก่อน ฉันชัดเจนมากเกี่ยวกับวิธีการทำสิ่งต่างๆของคุณหากนิกายดาบทะเลทรายของคุณชนะไม่เพียงแต่คุณจะไม่ละเว้นวังหิมะสวรรค์แต่คุณยังจะขายหน้าพวกเราด้วย ซูหยุนพูดถูก ใบหน้าของเจี้ยนเวนเชียนมีลักษณะขมขื่นโอกาสสุดท้ายนี้หายไปแล้ว อะไรก็ตาม บางทีนี่อาจเป็นชะตากรรมของสำนักดาบทะเลทราย ขณะที่เขากำลังจะฆ่าตัวตายทันใดนั้นเขาก็นึกถึงบางสิ่งและพูดกับซูหยุนว่าก่อนที่ฉันจะตายฉันต้องการรู้สิ่งสุดท้าย ซูหยุนหรี่ตาและพูดว่า พูด ฉันยังไม่เชื่อว่าคุณจะก้าวหน้าเร็วกว่าฉันหนึ่งก้าวเพื่อเป็นจักรพรรดิกลุ่มคนเหล่านี้ เจี้ยนเวนเชียนพูดไม่จบประโยคแต่ซูหยุนเข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรเขาต้องการทราบว่าเหตุใดเธอจึงทะลวงเป็นจักรพรรดิ สิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงถ้าเธอไม่ได้พบกับเย่ชางเธอคงจะพ่ายแพ้โดยเจี้ยนเวนเชียนในเวลาไม่ถึงครั้งเดียวนับประสาเอาชนะเขา ยิ่งกว่านั้นเธอคงจะตายไปพร้อมกับความสามารถของเธอ คุณถูก ถ้าฉันพึ่งพาความสามารถของตัวเองเท่านั้น ฉันอาจไม่มีโอกาสได้เป็นจักรพรรดิไปตลอดชีวิต อย่างไรก็ตามฉันได้พบกับขุนนางที่ช่วยฉันบุกทะลวงอาณาจักรจักรพรรดิ เมื่อซูหยุนกล่าวเช่นนี้ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเคารพและความกตัญญูอย่างสุดซึ้ง เจี้ยนเวนเชียนรู้ว่าเธอไม่ได้โกหกและไม่จำเป็นต้องโกหกเขาในสถานการณ์เช่นนี้ มีคนช่วยเธอบุกเข้าไปในอาณาจักรจักรพรรดิ นี่ทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยเชื่อนัก แม้ว่าพรสวรรค์ของซูหยุนจะดีมาก แต่ก็เป็นเพียงความปรารถนาที่ปรารถนาให้เธอก้าวไปสู่อาณาจักรจักรพรรดิ มันคือใคร มีความสามารถที่เหลือเชื่อจริงๆเหรอ เจี้ยนเวนเชียนตกตะลึงอย่างแท้จริง การช่วยใครสักคนให้ฝ่าฟันไปสู่การเป็นจักรพรรดินั้นช่างไร้สาระ เป็นคนที่คุณไม่สามารถจินตนาการได้ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้เอาละความปรารถนาของคุณได้รับแล้วฆ่าตัวตาย ซูหยุนหันกลับมา เจี้ยนเวนเชียนถอนหายใจเขารู้ว่ามันสายเกินไปที่จะพลิกสถานการณ์ ไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้เพื่อเปลี่ยนชะตากรรมของ Desert Sword Sect ตอนนี้เขาได้ตัดตัวเองออกไปแล้ว เขายังคงรักษาศักดิ์ศรีของเขาไว้ได้เล็กน้อย หลังจากคิดดูแล้วเขาก็ตัดเส้นเมริเดียนของตัวเองออก พี่ใหญ่เหวินเจี้ยนเต่าร้องด้วยความเศร้าโศกและทรุดตัวลงกับพื้น สิ่งต่างๆมาถึงจุดนี้และพวกเขาก็ทำเสร็จแล้ว พวกเขาไม่มีโอกาสที่จะกลายเป็นนิกายอันดับหนึ่งในภาคตะวันออกอีกต่อไป มีเพียงทางแห่งความตายเท่านั้น ไบเอลเซียนเดินไปที่ด้านข้างของสุยุนและถามด้วยเสียงต่ำว่าเราจะจัดการกับคนเหล่านี้จาก Desert Sword Sect อย่างไร จากนั้นเขาก็เดินไปที่กลางทุ่งและกล่าวด้วยท่าทางสง่างามว่าความเมตตาและความชอบธรรมของวังหิมะสวรรค์ของเรามาก่อน ตอนนี้ข้าจะให้ทางเลือกแก่เจ้าสองทาง ตายหรือยอมจำนนต่อ Heavenly Snow Palace ของเรา ด้วยว่าผู้คนจากสำนักดาบทะเลทรายเงียบ พวกเขามองหน้ากันและเผยให้เห็นร่องรอยของความสับสนและความไม่เชื่อ พวกเขาตกตะลึง ตายหรือยื่น ความคิดนี้ยังคงวนเวียนอยู่ในจิตใจของพวกเขา พวกเขาทั้งหมดเป็นคนที่มีความสามารถมาก พวกเขาไม่ต้องการตายอย่างนั้นและต้องจบชีวิตลง พึ่งอย่าแม้แต่จะคิดเรื่องนี้นิกายดาบทะเลทรายของเราเป็นนิกายที่ภักดีและชอบธรรม เรายอมมีชีวิตอยู่โดยยืนนิ่งดีกว่าทนรับความอัปยศอดสูเช่นนั้น หากคุณต้องการให้เราส่งอย่าคิดมากเหวินเจี้ยนเต่ากล่าวอย่างตรงไปตรงมา อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะพูดจบเขาก็ได้ยินเสียงหนึ่งเขาหันคอแข็งทื่อทันที ฉันเฉียนมู่ยินดีที่จะส่งไปยังวังหิมะสวรรค์ เคียนมูเป็นผู้อาวุโสของ Desert Sword Sect เขามีพลังจำนวนหนึ่งด้วยการยอมจำนนประตูสู่การยอมจำนนก็เปิดออกทันที เหล่าสาวกที่อยู่ข้างหลังเขาคุกเข่าลงกับพื้นและเลือกที่จะยอมจำนน พวกเจ้าทุกคน ลุกขึ้น เวนเจียนเตามองไปที่สาวกของ Desert Sword Sect ที่คุกเข่าลงและโกรธมากจนจมูกของเขาวูบวาบ เขาโกรธมากจนปอดของเขากำลังจะระเบิด